ก็จงพราวพราว
สนับสนุนโดยโยเกิร์ตดัชชี่มะม่วงผสมวุ้นมะพร้าว แลคตาซอย ยาสีฟันซอสอินเทนซีฟกัมแคร์ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น
เป็นใครนั้น ก็จงพราวพราวพราว
ค่ะคุณผู้ชมคะ เรากำลังนั่งคุยอยู่กับพันเอกดรนทีศุกลรัตน์นะคะ รองประธานกสทช และประธานกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ หรือที่เราเรียกกันว่ากสทนั่นเองนะคะ หน่วยงานความรับผิดชอบต่างๆของดรเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิวัติวงการโทรทัศน์วิทยุอะไรต่างๆ เทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอนนี้เรากำลังจะก้าวล้ำนำสมัยแล้วนะคะ
ครับ
แต่ย้อนกลับไปสมัยเด็กๆอะบ้านเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้แต่มายุ่งเกี่ยวกับไฟฟ้าไงต้องเล่าให้ฟังหน่อยค่ะดรค่ะ
ก็จริงๆบ้านผมเป็นค่อนข้างอยู่ในชนบทพอสมควรนะครับ
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดพัทลุงเลย
อยู่พัทลุง
ครับห่างจากตัวเมืองประมาณสักสิบห้ากิโลที่บ้านเนี่ยมีไฟฟ้าใช้ตอนที่ผมเรียนม สี่
โอ
นะครั้บเพราะฉะนั้นสมัยก่อนในเวลาอ่านหนังสือนี่หมายความว่ามันจะเป็นตะเกียงที่มันเป็นน้ำมันก๊าซอะครับ
ตะเกียงเขาไขไส้เนอะเกิดทัน
ครับ
เกิด
นั่น
เคยเห็น
ทันไหม
แหละครับครับ
เคยเห็นค่ะเคยเห็นอยู่
เขาจะมีไขไส้ขึ้นมานะฮะอ๋อดรก็ต้องอยู่กับตะเกียงแบบนั้น
ใช่ใช่ครับใช่ ผมว่า ต้องอยู่แบบนั้นครับสมัยก่อนอ่านหนังสือปั๊บก็ถ้าง่วงปั๊บก็หมายความว่าไฟก็จะไหม้ผมฮะ
โอ้ เพราะว่าไส้มันจะมันจะดำเนินต่อไปจนกระทั่งมันหมดสำหรับไฟใช่ไหมคะก็มีชีวิตอยู่อย่างนั้นต้องเล่าเรื่องเรียนหนังสือ
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
เราได้ยินแล้วเราจะทึ่ง
ครับจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคุณครูนะครับต้องถือว่าบ้านผมนี่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเรื่องการเรียนค่อนข้างเยอะในสมัยตอนผมเด็กๆเนี่ยก็ไม่มีใครที่เคยมีโอกาสเรียนมหาวิทยาลัยมาก่อนผมเนี่ยเป็นคนแรก
เออเพราะอะไร
ในตำบลนะครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ครับ ผมว่าสมัยก่อนเขายังมองไม่เห็นความสำคัญของการศึกษา
อืม
สักเท่าไหร่คือทุกคนต้องช่วยครอบครัวในการ
หาเลี้ยง
ทำมา
ที่จะ
ทำมา
หากิน
ชีพ
ทำมา
ใช่ไหม
หากิน
ก่อน
คะ
หาเลี้ยงชีพครับ
แต่ว่าด็อกเตอร์ก็ไม่ได้ธรรมดานะคะได้ยิน
อืม
ครับ
ว่าเรียนเก่งมาก
อืม
นี
ม่ากๆอันนี้เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจ
อืม
ว่าจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมการศึกษานะครับ
อืม
ค่ะดรมีพี่น้องกี่คนคะ
ครับ มีพี่น้องสามคน
สามคนทุกคนได้เรียนหนังสือหมด
ทุกคนได้เรียนหนังสือแล้วก็จบปริญญาตรีอย่างน้อยทั้งหมดนะครับคนเล็กก็จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจคนกลางก็จบด้านการเกษตรนะครับแม่โจ้
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ก็ทั้งสามคนก็เป็นผู้ชายทั้งหมดครับ
ขอขอแชร์ท่านด็อกเตอร์ได้ไหมคะ
อ่า
ครับ
คุณแม่เป็นครูเหมือนกันค่ะ
ครับ
ถ้าทำการบ้านผิดที่เดินมาที่ห้องก่อนเลยแล้วมาตีก่อนเลย ครูประจำชั้นไม่ต้องแม่โซโล่ก่อน
แม่ตีเอง
คือบ้านนี่เข้มงวดมากเราทำให้เราต้องห้ามได้ที่สองตัวต้องหนึ่งถึงเก้า
ครับ ครับอ๋อ
โอ้
เลยทำให้นุ่นต้องเป็นเด็กเรียนแต่ด็อกเตอร์เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เข้มงวดหรือดุมากไหมคะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยเข้มงวดกับผมเลยแต่น้องชายผมไม่แน่นะครับ
แม่ อ่าเป็นไปได้
ดังนั้นดังนั้นจะให้ลูกเรียนเก่งเนี่ยไม่ต้องตีมากค่ะเลี้ยงแบบเข้าใจเลี้ยงแบบเข้าใจ
อ่ะ เอ๊ะอันนี้เห็นบอกว่าเวลาเรียนเนี่ย ติดอันดับเท่าไหร่นะไม่เคยตก
ผมผมผมมักจะติดอันดับอยู่อยู่ top เสมอนะครับ
ท็อปเสมอ
ตั้งแต่ระดับตำบลก็ระดับอยู่ top นะครับพอเรียนระดับจังหวัดก็เหมือนกันนะพอมาระดับประเทศก็เช่นเดียวกันไปเรียนระดับโลกผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
โอ้โห
ความ มันเป็นลักษณะของการเรียนตามสภาพแวดล้อมมากกว่าคือพอถึงคนเรียนเก่งเยอะๆเราก็ไปอยู่ใน top กับเขาได้สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราคือการศึกษาด้วยตนเองนี่คือสิ่งที่เด็กไทยในปัจจุบันยังขาดอยู่ภาษาฝรั่งบอกว่า learning curve เราต้องดี คือเราต้องเรียนรู้เร็ว เราต้องศึกษาในเชิงลึกได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามัวแต่เรียนมัวแต่ติวเนี่ยพอท้ายที่สุดแล้วจะทำให้สิ่งนี้เราขาดหายไปครับ
กำลังอยากรู้ว่าด็อกเตอร์รู้สึกมันยากไหม
มันก็ มัน
เฮ้ยมันเราเราต้องผลักดันตัวเองให้อยู่ในระดับ
มัน
top เนี่ยมันยากไหมทำไมมันลำบากเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยฉันต้องหัวบานท่องหนังสือ
พี่มี
หรือยังไง
มัน
วิธีเชื่อสิ
มีวิธียังไง
ไม่ การเรียนเนี่ยมันมันจำเป็นต้องมีความสม่ำเสมอ และผมสามารถจะทำอะไรแบบซ้ำๆซ้ำๆกันได้ทั้งปีโดยที่ไม่หยุดอันนั้นจะเป็นคุณสมบัติส่วนตัวนะครับตั้งแต่เรียนระดับมัธยมก็เหมือนกันผมจะผมจะเป็นคนที่สามารถที่จะแปดโมงเช้าถึงเที่ยงอ่านหนังสือบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นอ่านหนังสือ หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่านหนังสือผมจะสามารถทำแบบนี้ซ้ำๆกันได้ปิดเทอมนี่คือสามเดือนผมจะหยุดสองวันแล้วหลังจากนั้นผมจะทำแบบนี้
โอ้โหมีวินัยสูงมาก
ครับ
วินัยสูงมากสนใจเรื่องนี้เรื่องที่บอกว่าดรไม่เคยเข้ากรุงเทพเลยไม่เคย
ครับ
อืม
มาเรียนหนังสือก็อยู่ในจังหวัดอยู่ในพัทลุง จนกระทั่งมาเตรียมทหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นแหละถึงได้เห็นกรุงเทพเป็นครั้งแรก
ครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะเรียนเตรียมทหาร
จริงๆผมมีเหตุผลสำคัญอยู่สองประการนะครับประการแรกก็คือเรียนโรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยไม่ต้องจ่ายค่าเรียน
อ๋อก็ไม่ต้องเสียสตังค์
ใช่คุณคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องจ่ายมีอาหารทานมีที่พัก
โอ้น่ารักเนาะ
นะครับนั่นหนึ่งอย่างนะครับประการที่สองก็คือ จบการศึกษามีงานทำแน่นอน
อื
โอ
ม
นั่นคือความคิดสมัยเด็กๆนะครับเราเราคิดผมเนี่ยคิดทีละ
้
step
ไม่ได้มี inner อยากเป็นทหารแบบเทๆ
ในบ้านไม่เคยมีใครเป็นท่หารเลยครับ
อืม
อ๋อ
ผมเนี่ยเป็นคนแรกที่เป็นทหารในบ้าน
ก็ก็ก็มาอยู่มาอยู่กรุงเทพ
ครับ ครับ
เรียนเตรียมทหารเป็นยังไงครับ
เรียนปีแรกผมก็ได้ทุนไปเรียนที่เยอรมันนะครับ
ได้ทุนไปเรียนเยอรมัน
แล้ว ครับ
ก็ไปเลยไหมฮะ
ก็ไปเรียนภาษาอยู่ สองสาม เดือนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าภาษามันมันมันยากนะครับ
อ่า
ตอนนั้นเป็นคนพัทลุงก็ภาษากรุงเทพก็ยากละยังมาภาษา
ต้องเรียน
เยอรมัน
เยอรมันอีก
เยอรมันอีก
นี่เหรอฮะเรียนติดระดับท็อปขนาดนี้ยังคิดว่ามันยากเหรอฮะ
ครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ชอบนะครับแล้วก็
ไม่ชอบ
ท้ายที่สุดก็สละสิทธิ์แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีความรู้สึกภูมิใจที่จะเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ
เออแล้วหลังจากนั้นเป็นไงชีวิตในรั้วของนักเรียนเตรียมทหาร
มันเป็นชีวิตที่ทำให้เรามีกรอบมีระเบียบวินัยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาปลูกฝังให้เป็นคนดีแล้วก็ให้เป็นคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า
หนักเข้าไปอีกนะฮะมีระเบียบ อืม
โรงเรียนนายร้อยเนี่ยเป็นสถาบันหลักที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
จบก็ได้ทุน อันนี้พอจบเรียบร้อย
ครับ อันนี้ จริงๆเป็นความเสี่ยงในชีวิตเลยนะครับถ้าเกิดว่าปีหนึ่งได้ทุนและสละสิทธิ์แล้วพอจบปีห้าเนี่ยไม่เคยได้ทุนอีกเลยนี่ก็จะเป็นความเสี่ยงในชีวิตมาก
อ่า ใช่ใช่
แต่ก็สามารถทำลายสถิติ
ครับ
ได้ทุนอีก
ครับ
ได้ทุนอีก
อืม
ครั้งนี้ไปไหนคะ
ก็ ไปสหรัฐอเมริกาครับ
นี่แหละ
คือคือ พอผมจบปีห้าเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมเลือกที่จะทำงานเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยผมได้ข้อสรุปอย่างเดียวเลย ผมจะต้องเลือกไปทำงานในตำแหน่งที่ผมจะต้องได้ทุนไปศึกษาต่างประเทศ
อืมแล้วอย่างที่
ครับ
plan ไปเรียนไปได้ทุนไปที่ฟลอริดาด็อกเตอร์เป็นไงคะไปฟลอริดาตอนนั้นเที่ยวเลยไหมคะ
ครับ ผมเนี่ยเลือกไปเรียนฟลอริดาเพราะว่าผมคิดว่าอุปสรรคของการเรียนอุปสรรคของภาษานี่มันก็เยอะแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการความหนาวเย็น
อ๋
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
อ
ผมเลือก
มันไม่หนาว
อ่ะถูกทาง
ผมเลือก ตั้งแต่ฟลอริดาจนถึงแคลิฟอร์เนียตั้งแต่เริ่มต้นเรียนจนจบก็คือตั้งใจเรียนอย่างเดียว
อ
อ่า
นะครับแล้วก็
ืม
เที่ยวนี่ก็ค่อนข้างน้อยครับ
ฟังดูก็ยังไม่มีเรื่องสาวอ่ะ รู้ ผู้หญิงเลย
อ่า
แล้วแล้วสาวของด็อกเตอร์โผล่มาตอนไหนอ่าเอาเอาถามกันตรงๆเลย
ครับ โผล่มาประมาณสักปีสี่ครับตอนอยู่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก็เขาก็รออยู่ที่เมืองไทยตอนผมเรียนปริญญาโทนะครับ
โอ้โห
แล้วก็หลังจากผมจบปริญญาโทกลับมาก็แต่งงานกัน
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนปริญญาเอกก็ไปด้วยกัน
ที่งั้นนะคะพราวไนท์คืนนี้ค่ะ ขอต้อนรับร้อยตำรวจโทหญิงสิริเพ็ญหรือว่าพี่แจ๊สนะคะ แล้วก็สองสาวของคุณพ่อนาทีค่ะ น้องนีน่าและน้องอัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าหลังบ้านผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
อืม
นะคะของดรนทีคนไหนนีน่าคนไหนอัญญา
หนูนีน่าค่ะ
หนูนีน่าหนูเป็นพี่เหรอคะอ๋อ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ใครดุกว่ากันคะ
คุณแม่คงที่จะดุกว่านิดนึงอะค่ะ
คุณพ่อไปทำงานเยอะ
อ๋อ
แล้วก็เลย
ก็เลยไม่ค่อยอยู่ที่บ้าน
แล้วก็เลยไม่ค่อยดุ
นีน่าคุณแม่สมบัติดุเรื่องอะไรคะ
ดุเรื่องทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
สั่งให้เราทำการบ้านแล้วนอนเร็วๆ
้ อ๋อให้นอนเร็ว
แต่นี้น่าทำอะไรเอ่ย
ดูทีวี
อันนี้โดนดุเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ดูทีวีเหมือนกันนะคะ
อ๋อดูด้วยกันสองคนพี่น้องเลยนะคะเอางี้ถามเรื่องตอนจีบกันหน่อย
อื ม อ่ะ
ไปเจอกันได้ยังไงคะ
อ๋อคืออ่าแจ๊ดเป็นเพื่อนกับเพื่อนของดรนทีจากพัทลุงอีกทีหนึ่งอะค่ะเรียนหนังสือด้วยกันแล้วเพื่อนของเพื่อนเขาก็บอกว่าเออเธอสองคนคล้ายๆกันคือเริ่มจากความเป็นเพื่อนมากกว่า
เป็นเพื่อนกัน
คบกันด้วยระยะเวลามากกว่าครับ
อื
ครับ
มอืม
จริงๆการเป็นเพื่อนกันก็ดีนะเพราะว่าเริ่มจะเป็นเพื่อนก็จะเห็นข้อดีข้อเสียทั้งหมด
ก็คือมีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
ค่ะ
มีปัญหามีอะไรก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหา
ความประทับใจที่มีกับด็อกเตอร์
เพราะ คิดว่าดรเป็นคนที่ น่าเชื่อถือตั้งแต่วันแรกที่เป็นเพื่อนกันรู้จักกันจนกระทั่งทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสม่ำเสมอค่ะไม่ว่าจะเรื่อง
สม่ำเสมอ ดีเนาะ
โทรศัพท์มา บอกว่าทำอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกวันเชื่อถือได้
เชื่อถือได้
<laughs> บอกที่ตั้งบอกตำแหน่งแล้วก็
บอกที่ตั้งด้วยอ่ะ
บอกที่ท้อง สมสมไปอยู่กิจการโทรทัศน์วิทยุ
หายากที่สุดในสากลโลกหายาก
ไม่มีหรอก
ผู้ชายไทยมีที่ไหน
ท้องท้องอยู่ท้องอยู่
อ๋อท้องอยู่ ไม่ ผู้ชายไทยมีที่ไหนที่แบบกราฟมันจะเป็นอย่างนี้ไม่มีแฟนคนแรกว่ะคะของ
ท้องอยู่ท้องอยู่ ไม่มีไม่มี
ครับคนแรกครับ
ทั้งคู่ เห็นเปล่า
ใจเย็นๆ
คลาสสิกไม่คลาสสิกคือฟังมาแล้วแบบเมื่อกี้เป็น pattern แบบ
มันคลาสสิกมันคลาสสิก
คลาสสิกมากคือเหมือนแบบโอ้ต้องวางแผนมาทั้งหมดแล้วแน่นอนฮะ
พี่พี่เปิ้ลว่านี่คือคลาสสิกแล้วนะ
อ่า
ต้องให้ดรเล่าเรื่องที่พอแต่งงานแล้วไปต่อปริญญาเอก
อืม
พี่แจ๊สดูแลดีมาก
ต้องถือว่าเป็น ผู้สนับสนุนที่สำคัญที่สุด
อืม
นะครับที่ทำให้เรามาอยู่ตรงจุดนี้ได้เขาเข้าใจว่า priority ของเราคืออะไร
อืม
ผมไปเรียนนี่คือเรียนอย่างเดียวผมไปถึงวันแรกปั๊บผมก็บอกอาจารย์เลยว่าผมเนี่ยพร้อมที่จะเรียนวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ต้องจบเร็ว
งานงานเลยตกไปที่หลังบ้านไง
แล้วก็ทำได้ อ่าคุณแจ๊ดดูแลยังไงด็อกเตอร์ตอนที่อยู่อยู่เมืองนอก
เพราะฉะนั้น ก็คือก็ดูแลทุกอย่างค่ะดรเรียนอย่างเดียวตั้งแต่อาหารการกินเสื้อผ้า
เช่นอะไรบ้าง ทำให้หมดเลย
ทำให้หมด
ในเวลาเดียวกันตัวเองก็ต้องเรียนด้วย
ก็เรียนด้วยค่ะ
ทำงานต่างหาก
นะ
เรียนด้วย
อืมนี่เป็น
ดูแลทำงานเรียนโอ้หญิงเหล็ก
ก็ก็ แต่ของเราจะเรียนจะเรียนง่ายกว่าเขาไงฮะเพราะของเขาเรียนปริญญาเอก
อ๋อ
ตกลงเรียนจบภายใน
สองปีสามเดือนนะ
สองปีสามเดือน
โอ้โห นี่มันยอดมนุษย์ ด็อกเตอร์สองปีสามเดือนพระเจ้า
ต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์คนเดียวของอาจารย์ที่จบในระยะเวลาสองปีสามเดือน
ใน
อืม
ที่เหลือก็จบห้าปีหกปีทั้งนั้นครับ
สาขา
ตอนนี้จบละสองปีกว่าเรียบร้อยกลับบ้านเลย
ก็ เนี่ยเขาบอกว่าควรจะทำงานต่างประเทศ
ควรจะทำงานต่างประเทศ
ผมก็รับนโยบายไปทำงานต่างประเทศ
รับนโยบายของศรีภรรยาไปทำงานต่างประเทศ
เก็บตังค์
เก็บตังค์ซึ่ง
ครับ
อ่า
ซึ่งก็สามารถทำได้ใช่ไหมเราจำเป็นต้องกลับมาใช้พี่ไม่ใช่นักเรียนทุนนะนะพี่ก็เลยไม่ทราบตรงนี้ต้องกลับมาใช้ทุนอะไรทันทีไหมฮะ
ครับ ผม ต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษกับ
อ๋อ
กองทัพพอเรียนจบปั๊บ ผมได้รับการตอบรับให้เข้าทำงานที่ บริษัทควอลคอมที่ซานดิเอโก
อ๋อ
สหรัฐอเมริกา
เขารับเลย
เขารับบริษัทนี้นี่คือบริษัทที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยี ซี ดี เอ็ม เอ ซึ่งเป็น สามจี ปัจจุบันพอเขาตอบรับปั๊บมันก็เป็นเหมือนกับความฝันของคนที่จบด้านโทรคมนาคมที่จะทำงานในบริษัทนี้
โอ้
นะครับ
ได้ทำสมใจ
ผมก็ ผมก็ขอมาที่เมืองไทยผู้บังคับบัญชาระดับสูงตอนนั้นท่านเข้าใจ ท่านก็บอกว่าเงินเดือนที่รัฐบาลไทยเคยให้เงินเดือนที่ประเทศไทยก็ขอให้ตัด แล้วก็ให้ผมใช้เงินที่เป็นรายได้จากการทำงานที่ต่างประเทศ
กี่ตังคะ
ก็
น้อยไหมคะเดือนหนึ่ง
ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
บอกตัวเลขได้ไหมคะ
ในสมัยนั้นเนี่ยผมได้รับเงินเดือนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญสหรัฐซึ่งเงินไทยก็ประมาณ ห้าแสน บาท
ห้าแสนบาท
เยอะ มาก
เราควรจะอยู่สักแวบหนึ่ง
อยู่นานๆก็ได้พี่
ถูกไหมเออเท่าหน่อยเท่าหน่อย
มันเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่ผมคิดว่าส่งผลกับผมในปัจจุบันด้วย
ใช่ ค่ะ
การเรียนมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ ชีวิตของเราแต่ประสบการณ์จากการทำงานนี่มันเป็นสิ่งที่แตกต่างมหาวิทยาลัยคือทฤษฎีแต่สิ่งที่เราได้รับการเรียนรู้จากมหาลัยเนี่ยจำนวนน้อยมากที่จะนำไปสู่การปฏิบัติจริงในอุตสาหกรรมโดยเฉพาะโทรคมนาคม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากแล้วหลังจากกลับมาประเทศไทยแล้วผมก็ได้เป็นที่ปรึกษาบริษัทในประเทศไทยเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย
ค่ะ
รวมถึงทำงานในองค์กรของรัฐวิสาหกิจต่างๆผมก็ได้นำความรู้เหล่านี้มาใช้
ดรทำอยู่นานแค่ไหนฮะ
เกือบสองปีฮะ
เกือบสองปีก็ไม่มากนะคะระหว่างนั้นคุณแจ็คก็อยู่เคียงข้างตลอด
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มีคนอีกบางประเภทที่ถ้าได้ทุนและมีโอกาสได้ทำงาน
ครับ
ในต่างประเทศและได้รับรายได้ที่ดีขนาดนี้บางคนนั่นว่าเขาทำงานยาวเลยนะเพราะว่าเขาสามารถเอาเงินเดือนที่เขาได้เนี่ยมาจ่าย
อืม
มาจ่ายอืม
เป็นทุนแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบสุขสบายเหมือนยืมบันไดเราก้าวไป
แจ๊ดก็คิดอย่างนั้น
นึกว่าต้องมีเหตุผลอย่างหนึ่งที่เอาคุณแจ๊สคิดเหรอคะ
แจ๊ดแจ๊ดคิดอย่างนั้น
อ๋อตอนแรกคุณแจ็คคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ว่าสามารถหาเงินใช้ทุนได้
คิดอย่างนั้นค่ะตอนที่เขาเขาตัดสินใจจะกลับจะบอกว่าขอร้องว่าอย่ากลับเถอะเพราะว่าชีวิตเรากำลังโอเคบริษัทก็กำลังจะสมัครกรีนคาร์ดให้เป็น
อืม ค่ะ
อืม
เป็น
Citizen
หาหาหา
อืม
โอ้ดีจังเลยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยกำลังอยู่ในขั้นตอน เราก็เออเงินเดือนเราก็โอเคอยู่ได้สบายเราก็อยากจะใช้ชีวิตที่นั่นแล้วก็ถ้าเผื่อมีลูกลูกก็จะได้มีโอกาส
อืม
ทีนี้เขาเขาพูดยังไงรู้ไหมคะพี่ตั๊กเขาบอกว่า ทางราชการอนุญาตให้ทำงานแล้วเขาเป็นนายทหารคนแรกที่ได้รับอนุญาตอันนั้นถ้าเราไม่กลับ แล้วจะมีทหารรุ่นน้องคนไหนที่จะได้รับโอกาสอันนั้นอีก
อยากให้ หลายๆคนคิดอย่างนี้เพราะไม่งั้นเราก็จะเสียบุคลากรที่ดีไปเพราะฉะนั้นมันมีส่วนกับการพิจารณาทุน
ใช่
กับรุ่นหลังๆต่อไปจริงไหมฮะโอ้โหอันนี้ถือว่า
ใช่ เพราะไม่งั้นคนต่อไปจะไม่มีโอกาสที่จะใช้ใช้สิทธิ์อันนี้หรือว่าขออนุญาตแบบนี้อีกเพราะเขาจะต้องบอกว่านั่นไงคนนี้ไงไปแล้วไม่กลับ
ใช่ ใช่ อืมถามนิดนึงมีใครที่เหมือนคุณพ่อบางคือ พี่อยากเรียกว่าจีเนียสได้ไหมเรียนได้แบบ สี่เต็ม
คือ
ตลอด
ผมไม่อยากให้ลูกจีเนียสนะครับ
เลยฮะ
ผมอยากให้ลูกเป็นคนที่มีระเบียบมีวินัย แล้วก็มีความพยายามเพราะผมเชื่อในเรื่องความพยายามมากกว่า
อืม
ความเป็นคน genius
อืม
คน genius เนี่ยเราอาจที่จะไม่ไปถึงไหนนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเขามีความพยายามเขามีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เป็นเด็กก็พูดเรื่องเรียนนะเครียดนะนุ่น
อ่ะมี อ๋อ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 
เอาไม่เครียดหน่อยเนาะ
ว่า อยู่บ้านนี่ทำอะไรกันบ้างกิจกรรม
เออที่เฮฮา
เล่นเกม
มีไหมคะ
เล่นเกมเอาเอาที่ทำกับคุณพ่อด้วยสิทำกับคุณ
เล่นเกม
ขี่ตอนเย็นก็จะขี่จักรยานรอบหมู่บ้านนะคะ
พ่อ
อืม
แต่พี่นุ่นนะได้ยินมาอย่างหนึ่งได้ยินว่าคุณพ่อเนี่ยเล่นดนตรีเก่งจริงหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่
อืมคุณพ่อชอบซ้อมกีตาร์ค่ะ
อ๋อ
หรือได้ยินบ่อยไหมคะ
เออช่วงนี้ก็ได้ยินเยอะ
ตอนกลาง
ช่วงนี้ได้ยินบ่อย
ช่วงไหนเครียดมากเล่นบ่อย
ส่งเรื่องกสทชไปบางเรื่องเริ่มเริ่มมาคลายเครียด
งั้นแปลว่าแปลว่าช่วงนี้ได้ยินบ่อยแปลว่าฝึกซ้อมฝีมือเพื่อจะมาโชว์ในวันนี้แล้วล่ะอืมอืม
เชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านไม่เคยเห็นดร.นทีในม่านนี้แน่นอน
ใช่
อาจจะผิดหวังก็ได้ครับ
ไม่หรอกอะยังไงเราก็อยากฟังแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะปิดเบรกพราวไนท์ของเราในช่วงนี้นะคะดร.นทีจะมาเขาเรียกเดี่ยวกีตาร์ไหมเดี่ยวกีตาร์ในเพลงคลาสสิกปิดเบรกให้เราแล้วช่วงต่อไปได้ยินว่ามีคนหนีเที่ยวหนีเยอะด้วยหนีไปไหนแล้วหนีกับใครช่วงหน้ากลับมาค่ะ
อืม
ก็แล้วก็ดรไม่มีอะไรมากที่จะเป็นของมั่นแต่ว่าดรมีเหรียญอ่า เขาเรียกเหรียญทองของคนที่สอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนนายร้อยจปรนะดรบอกว่านี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่มี <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ที่จะให้นี่คือที่สูงที่สุดแล้วมอบให้พี่ไว้ค่ะ
ค่ะโอ
แล้วก็ไปเรียน้ต่อ
ปัจจุบันผมเนี่ยก็มีโอกาสก็จะมีสอนหนังสือบ้างอะไรบ้างเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าการที่พ่อสอนเขาเนี่ยเป็นความประทับ